ครับการเมืองในช่วงนี้ก็ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ ตัวนี้ฮะ ร่างพระราชบัญญัติการปรองดองแห่งชาติพศจุดจุดจุดที่
ค่ะ
ทำโดย
คุณเฉลิมอยู่บำรุงใช่ไหมคะเป็นผู้เสนอเมื่อวานนี้เห็นฮือฮากันพอสมควรนะ
อ่าใช่ ใช่ เห็นฮือฮากันมากครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็มีการเปิดมาในหกมาตรานะฮะก็
มี ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดก็คงสามารถดูในข่าวได้
ค่ะ
แต่จะให้สรุปก็คือ
ค่ะ
อะไรที่เป็น ความผิด ทางการเมืองนะฮะหลังจากการปฏิวัติของคมช.ปีสองห้าสี่เก้า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ก็พรบตัวนี้ก็ จะสามารถลบล้างความผิดได้ทั้งหมดแม้ว่า
ค่ะ
ความผิดนั้นนะฮะจะมีการพิพากษาสิ้นสุดเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ร่างพรบพรบตัวนี้ก็ช่วย ให้ว่าถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษามาก่อนอืม
อืมค่ะ
ส่วนคดีที่ โดนคตส.ตรวจสอบนะฮะ
อืม
ก็จะพ่วงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงอะไรที่ อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนของอัยการสูงสุดชั้นพนักงานสอบสวนหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ก็ให้หยุดการสอบสวนแล้วก็คือถือว่าไม่มีความผิดหมดเลย
ค่ะ
ฮะ
รวมทั้งในส่วนของฝ่ายค้านหรือเสื้อเหลืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นการพ่วงทุกกลุ่มเลยนะฮะทั้ง
อืมค่ะ
นปช.เองพันธมิตรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ที่
ค่ะ
กำลังถูก
อืม
ในเรื่องของการชุมนุมปีห้าสามด้วย
ค่ะ อืม
และทีนี้เนี่ยโอเคแหละผมก็คิดว่า ในส่วนของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือทางพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะสนับสนุนเต็มที่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปเช็ค ดูว่าถ้าจะปรองดองจริงเนี่ย
อืม
ทางพันธมิตรกับทางประชาธิปัตย์เนี่ยจะว่ายังไงเห็นว่าคุณพิมพ์นารามีโอกาสไปคุยกับทางประชาธิปัตย์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เท่าที่ที่ฉันได้ไปคุยกับแกนนำประชาธิปัตย์บางท่านน่ะนะคะ คือเขาก็ยังยืนยันจุดยืนเดิมนะคะว่าถ้าเกิดว่าผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนพรกแต่ไม่ทำความผิดอื่นเนี่ยเขาก็ยินดี
อืม
ก็คือนิรโทษ แต่ถ้าเกิดว่าชุมนุมฝ่าฝืนพรกแต่มีความผิดอื่นพ่วงมาด้วยคดีอาญาอะไรพวกนี้เขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการนิรโทษตรงนี้
อืม ก็เป็นจุดยืนเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็แกนนำของพรรคก็คือไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็
อืม อืม
ไม่รับตรงนี้ <laughs> ไม่รับข้อเสนอ
อืม อืมก็คือก็
ของ ค่ะ
ในทางประชาธิปัตย์ก็คือโอเคนิรโทษได้ปรองดองได้ล้างความผิดได้
ค่ะ ค่ะแต่ยืนยันที่จะสู้คดี
อ่ายืนยันสู้คดีอภิสิทธิ์สุเทพไม่ต้องมาช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สู้ดีกว่า
ค่ะแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยประชาธิปัตย์เขาก็ไปคุยกับเสื้อเหลืองบางบางคนบางท่านนะนะคะ
อืม
เขาก็ มีแนวคิดเดียวกับประชาธิปัตย์พอสมควรบางบางคนนะแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยของเขาจะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องรอดูเสื้อเหลืองกันต่อไปนะคะ
อืม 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 ใช่เพราะว่า action ของทางกลุ่มพันธมิตรเองก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
ยังยังไม่มีท่าทีกับเรื่องพรบตัวนี้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องร้อนแรงเรื่องหนึ่งนี้ปิดในช่วงปิดสมัยประชุมสภานะคุณจีรพงศ์
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะว่าตามขั้นตอนของเส้นทางของร่างพรบตัวนี้นะก็อันนี้ยังเป็นเพียงความคิดของคุณเฉลิมและทีมงานที่ที่ร่างออกมาหกมาตรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไปถึงสู่เป้าหมายออกเป็นพระราชบัญญัติเลยก็
อืม ค่ะ
ต้องเข้าครม.ก่อน
ค่ะ
เข้าครม.เพื่อ อ่าให้ครม.เห็นชอบเห็นชอบแล้วก็ตามหลักก็คือจะให้กฤษฎีกาไปดู
ค่ะ
ดูในส่วนของรายละเอียดของข้อกฎหมายว่าไปขัดตรงไหนไหมแล้วกฤษฎีกาส่งกลับมาครม.
ค่ะ
โอเคครม.เห็นชอบอีกทีก็จะโยนเข้าสภาสามวาระ
ค่ะ ค่ะ
สามวาระผ่านปุ๊บก็ โยนเข้าวุฒิใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลับเข้ามา
แต่ที่แน่ๆคุณเฉลิมเขาก็มีการตั้งตารางวันที่จะลงพื้นที่ไว้แล้วเท่าที่ทราบก็จะมีไปพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้บางจังหวัด
ฮะ ใช่ อืม
ใช่ไหมคะ
แต่เวทีนี้รู้สึกจะเป็นเวทีเรื่องยาเสพติด
<laughs> ค่ะใช่หลักๆก็คือเวทียายาเสพติด นะคะโดยเป็นหลักแต่ว่าจะนำเรื่องของกฎหมายฉบับนี้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
อืม ก็ส่วนใหญ่พื้นที่ที่จะลงไปก็เห็นทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นฐานของฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
อืม ฐานเสียง ค่ะ
และพื้นที่ภาคใต้เห็นว่าจะลงไปเฉพาะบางจังหวัด
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็จะเหมารวมว่าเป็นความเห็นของประชาชนทั้งประเทศนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ผมว่าน่าจับตาดูต่อไปว่า
ค่ะ
ในส่วนของปองดองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะปองดองจริงอะคุณพิมพ์นารา
อืม
ต้องดูว่าท่าทีของประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
เอายังไงจะเอาไหม
ค่ะ
พันธมิตรจะว่าอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นจะเป็นการทำพรบที่จะปองดองแค่ฝ่ายเดียวนะครับ
ค่ะ ก็คงต้องติดตามต่อไป